สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับก็จะมาตอบคำถามของลูกค้าติวผู้สอบบัญชีภาษีอากรกับ Yellow นะครับในการที่เราไปเจอโจทย์ที่เป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับแล้วมีโอกาสที่จะใช้มาตรา ที่ต่ำกว่าของหจกหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยมันมีลักษณะการดูยังไงบ้างที่มันจะต้องผ่านมาตราหนึ่งศูนย์แปดศูนย์เพื่อข้ามไปอยู่ที่ กฎหมายของห้างส่วนสามัญนะครับในวันนี้เนี่ยผมจะมาอธิบายให้ฟัง แบบย่อๆนะครับว่าเรามีโอกาสที่จะใช้มาตราเล็กๆของห้างส่วนสามัญอย่างไรบ้างถ้าเราเป็นห้างส่วนจำกัดนะครับ คือท่านท่านนี้เนี่ยเขาก็ทราบอยู่แล้วครับว่าเวลาที่เราเรียนเรื่องห้างส่วนกันที่จะไปสอบผู้สอบบัญชีภาษีอากรเนี่ยก็จะมีห้างส่วนสามัญโดยห้างส่วนสามัญนั้นแบ่งออกเป็นไม่จดทะเบียนนะครับแล้วก็จดทะเบียนนะครับแล้วก็ห้างส่วนจำกัดนะครับ ซึ่ง ในห้างส่วนสามัญไม่จดทะเบียนเนี่ยก็จะมีมาตราตั้งแต่หนึ่งศูนย์สองห้าถึงหนึ่งศูนย์หกสามและจดทะเบียนจะอยู่ที่หนึ่งศูนย์หกสี่ถึงหนึ่งศูนย์เจ็ดหกนะครับ ทั้งห้างส่วนสามัญไม่ว่าจะจดหรือไม่จดก็ตามนะครับเขาจะมีหุ้นส่วนอยู่ประเภทเดียวครับหุ้นส่วนของเขาก็คือ ไม่จำกัดความรับผิดครับเนี่ยนะครับไม่ว่าจะจดหรือไม่จดนะครับหุ้นส่วนที่อยู่ในห้างส่วนสามัญนะครับ เราเรียกหุ้นส่วนนั้นว่าเขาเป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดครับ ไม่จำกัด ความรับผิด ความรับผิดในหนี้นะครับก็คือหนี้ตรงนั้นเนี่ยสามารถทะลุทะลวงเข้ามาถึงตัวหุ้นส่วนแต่ละคนได้เลยถ้าห้างผิดนัดชำระหนี้นะครับอันนี้คือลักษณะของห้างส่วนสามัญ ในขณะที่ห้างส่วนจำกัดเนี่ยเราจะต้องรู้ว่ามีหุ้นส่วนอยู่สองประเภทครับ มีทั้งไม่จำกัดความรับผิด อันนี้นะครับเรียกว่าไม่จำกัดความรับผิด และก็มีอีกกลุ่มหนึ่งครับเรียกว่าจำกัดความรับผิด ลูกค้าที่เข้ามาถามเนี่ยเขามีปัญหาตรงนี้ครับว่ากรณีที่เจอโจทย์ที่เป็นห้างส่วนจำกัดนะครับแล้วก็จะต้องไปยุ่งเกี่ยวกับมาตราเล็กๆก็คือมาตราของห้างส่วนสามัญเนี่ยจะดูอย่างไรเพราะว่า ตามที่เขาเข้าใจมาก็คือมันจะต้องมี มาตราตัวกลางนะครับที่เชื่อมต่อระหว่างห้างส่วนจำกัดกับห้างส่วนสามัญก็คือมาตราหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ นะฮะหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ก็เป็นตัวบอกว่าเออถ้าในกฎหมายของห้างส่วนจำกัดไม่มีก็ให้เราไปใช้ของห้างส่วนสามัญนะครับแต่ในบางครั้งเราก็ใช้ของห้างส่วนสามัญไม่จดทะเบียนบางครั้งเราก็ใช้ของห้างส่วนสามัญจดทะเบียนนะครับเขาก็เลยอยากให้ผมมาช่วยอธิบายตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ ก็ขออธิบายอย่างนี้นะครับว่า ในห้างส่วนจำกัดเนี่ยเมื่อผมบอกแล้วว่าเขามีหุ้นส่วนอยู่ด้วยกันสองประเภทคือไม่จำกัดกับจำกัดความรับผิดนะครับงั้นผมจะยกตัวอย่างแบบนี้แล้วกันทีละอันนะครับ เอากรณีที่หนึ่งก่อน ใช้ปากกาสีชมพูนะฮะกรณีหนึ่งเนี่ยเรารู้ว่าห้างส่วนจำกัดนั้นมีหุ้นส่วนสองประเภทนะครับก็คือไม่จำกัด กับจำกัด ในกรณีตัวอย่างเช่น ในบางครั้งนะครับหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดเนี่ยนะครับหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดเนี่ยเวลามีกฎหมายอะไรไปเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนกลุ่มนี้เนี่ยเราก็จะต้องอ้างอิงไปถึงมาตราเล็กๆนะครับก็คือของห้างส่วนสามัญนะครับซึ่งสมมุติว่าอะไรดีที่มันจะไปเกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดในห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยแล้วเขาเนี่ยนะครับจะต้องไปใช้กฎหมายที่มันต่ำกว่าผมก็ยกตัวอย่างของ มาตราหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ครับ ในมาตราหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยพูดถึงว่า อะไรก็ตามนะครับที่ห้างไปทำและเป็นธรรมดาการค้าขายของห้างเนี่ยนะครับ หุ้นส่วนทุกคนในห้างจะต้องร่วมรับผิดแบบไม่จำกัดความรับผิดด้วยอันนี้คือกฎหมายของห้างส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียน ดังนั้นในกรณีที่ห้างส่วนจำกัดและมีหุ้นส่วนอยู่ด้วยกันสองประเภทและเป็นประเภทไม่จำกัดความรับผิดเนี่ยนะครับคุณก็ ดำเนินธุรกิจในห้างอยู่เนี่ยผ่านมาช่วงเวลาหนึ่งผลปรากฏว่า ห้างส่วนนั้นนะครับได้มีการไปทำอะไรก็ตามนะครับเช่นไปกู้ยืมเงินมานะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของผู้บริหารของห้างเนี่ยนะครับหรือหุ้นส่วนผู้จัดการเนี่ยเข้าไปจัดการกู้ยืมเงินหรือไปซื้อของหรือทำอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับการดำเนินธุรกิจของห้างที่เป็นธรรมดาการค้าขายของห้าง แล้วผลปรากฏว่าเจ้าหนี้มาฟ้องห้างและห้างไม่มีเงินจ่ายชำระก็จะต้องเข้าสู่ตัวหุ้นส่วนแต่ละคนแล้วนะครับดังนั้นเมื่อเข้าสู่หุ้นตัวแต่ละคนเนี่ยไอ้กรณีที่คุณเป็นห้างส่วนจำกัดแล้วมีหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดเนี่ยก็จะต้องมีโอกาสนะครับได้ไปใช้มาตราเล็ก คุณจะเห็นว่าแม้ว่าจะเป็น ห้างส่วนจำกัดก็ตามนะครับแต่ว่าไม่ได้มีกฎหมายเฉพาะของห้างส่วนจำกัดก็เลยจะต้องกลับไปใช้ที่มาตราเล็กก็คือห้างส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียนมาตราหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์อยู่ในกลุ่มนี้นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับที่มีโอกาสที่หจก.มีโอกาสจะใช้กฎหมายของห้างส่วนสามัญได้นะครับเพราะว่าในตัวของหจก.เองไม่ได้มีกฎหมายที่ไประบุถึง การปฏิบัติตามกฎนะครับในห้างส่วนจำกัดก็เลยต้องไปใช้ของห้างส่วนสามัญไม่จดทะเบียน ต่อไปนะครับอีกตัวอย่างหนึ่ง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ที่มีโอกาสที่จะไปใช้ของ กฎหมายเล็กได้นะครับ สมมุติว่า ห้างนั้นก็มีแบบไม่จำกัด กับจำกัดความรับผิดครับ ในบางครั้งก็มีโอกาสที่จะไปใช้กฎหมายย่อยในห้างส่วนสามัญได้เช่นตัวอย่างนี้นะครับ ผมจะพูดถึงกรณีที่ ตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะเป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดในหจก.นะครับ คือพูดถึงหนี้นะครับที่เกิดขึ้นตอนที่ เขาเนี่ยเป็นหุ้นส่วนอยู่แล้วก็ผ่านมาระยะเวลาหนึ่งหุ้นส่วนที่เป็นประเภทไม่จำกัดความรับผิดเนี่ยออกไปนะครับลาออกไปภาระหนี้ที่คุณจะต้องรับผิดชอบหลังจากที่คุณออกจากห้างไปนั้นเนี่ยให้ใช้กฎหมายอะไรนะครับแบบนี้ นะครับก็จะต้องไปดูกฎหมายครับ มันก็จะมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับของห้างส่วนสามัญเนี่ยมีทั้งมาตราหนึ่งศูนย์หกแปด และก็มีทั้งมาตราหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง ซึ่งมาตราหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งเนี่ยเป็นของห้างส่วนสามัญไม่จดทะเบียนเขาระบุว่า จะรู้ได้ไงว่าคุณจะต้องรับผิดชอบหลังจากออกจากห้างส่วนไปแล้วเนี่ยต้องรับผิดชอบอีกกี่ปีนะครับถ้าเป็นตามมาตราหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าก็ดูบ่อเกิดแห่งหนี้ ตามกฎหมายบอกเลยว่าให้ดูบ่อเกิดแห่งหนี้ถ้าเกิดคุณเป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิด และถ้าเกิดในมาตราหนึ่งศูนย์หกแปดเนี่ยเป็นห้างส่วนสามัญที่จดทะเบียนเนี่ยนะครับเขาบอกเลยครับว่า ภายในสองปีครับ นับตั้งแต่ออก จากห้างไปก็คือลาออกไปเนี่ยคุณต้องรับผิดชอบในหนี้ที่มันเกิดขึ้นตอนที่คุณเป็นหุ้นส่วนอยู่นะครับ ภายในสองปีนะครับถ้าหลังจากสองปีแล้วคุณก็ไม่ต้องรับผิดชอบแล้วนะครับนี่นี่คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องคราวนี้คุณมาดูสิครับว่าถ้าเกิดหจก.แล้วมี หุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับการที่เขาเนี่ยอยู่ในห้างแล้วก็ตอนที่เขาอยู่เนี่ยห้างสร้างหนี้ผลปรากฏมีหนี้เกิดขึ้นก้อนหนึ่งแล้ววันหนึ่งเขาลาออกไป เขาจะต้องรับผิดชอบในหนี้ก้อนนั้นเนี่ย ด้วยระยะเวลาอย่างไรเราจะใช้กฎหมายไหนดีเพราะว่ามันก็มีทั้งสองกฎหมายที่เกี่ยวข้องกันเห็นไหมฮะ ดังนั้นคำตอบก็คือครับคุณจะต้องใช้กฎหมายของห้างส่วนสามัญจดทะเบียนก็คือมาตรา หนึ่งศูนย์หกแปด ครับ สองปีหลังจากที่ลาออกไปคุณยังต้องรับผิดชอบในหนี้ที่คุณเคยเป็นหุ้นส่วนตอนที่เกิดหนี้นะครับคุณจะไม่ไปใช้มาตราหนึ่งศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ ไม่เพราะว่าถ้าเราเป็นหจก.แล้วจะต้องไปใช้กฎหมายเล็กเนี่ยเราต้องไป step นี้ก่อนแล้วค่อยไป step นี้นะครับดังนั้นคุณจะเห็นว่าเมื่อมันมีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดเราก็เลยใช้ในส่วนของกฎหมายหนึ่งศูนย์หกแปดที่เป็นห้างส่วนสามัญที่จดทะเบียนนะครับนี่คือตัวอย่าง อีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เราไปใช้มาตรากฎหมายเล็กทั้งๆที่ตัวนี้ก็มีแต่เราไม่ใช้นะครับ ต่อไปอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็ จะ พูดถึงเรื่องของ กฎหมายที่เกี่ยวข้องที่เราจะเอาไปใช้อีกนะครับเป็นเรื่องของการที่ หุ้นส่วนนะครับได้มีการทำการละเมิดนะครับไป ทำดุจเดียวกันแข่งขันกับห้างนะครับซึ่งผู้เป็นหุ้นส่วนที่อยู่ในห้างเดิมเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะไปฟ้องร้องหุ้นส่วนที่ออกไปทำอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับธุรกิจคล้ายๆกับห้างได้นะครับอันนี้ก็มีโอกาสที่ ในหจก.นะครับในหจก.ตรงนี้เนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะไปเจอกฎหมายเล็กด้วยนะครับ ในห้างหุ้นส่วนนั้นก็จะมีหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัด แล้วก็จำกัด ครับ ในกรณีที่เป็นเรื่องของการละเมิดแล้วกันนะครับที่ไปทำดุจเดียวกันและแข่งขันกับห้างเนี่ยนะครับถ้าในหุ้นส่วนของหจก.เนี่ยเป็นประเภทที่ไม่จำกัดความรับผิดตรงเนี้ย เขาเป็นประเภทไม่จำกัดความรับผิดเนี่ยแล้ว เขาจะรู้ได้ไงว่าเขาจะต้องใช้กฎหมายอะไรนะครับเพราะว่า ในตัวของห้างส่วนจำกัดเนี่ยไม่ได้มีกฎหมายที่เกี่ยวกับหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดดังนั้นเขาจะดูยังไงว่าเขาไปทำอะไรแล้วมันจะละเมิดหรือไม่เพราะว่ากรณีที่เป็นหุ้นส่วนแบบจำกัดความรับผิดเนี่ยทำอะไรก็ได้หมดแต่ตรงนี้เนี่ยไม่จำกัดความรับผิดก็ต้องไปดูกฎหมายเล็กซึ่งเป็นของห้างส่วนสามัญนะครับซึ่งในตัวของห้างส่วนสามัญนี้เนี่ยก็จะมีกฎหมาย ที่เกี่ยวข้องกับห้างส่วนสามัญไม่จดและก็จดด้วยนะครับโดยของ ห้างส่วนสามัญที่ จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะครับก็คือหนึ่งศูนย์หกหก และกรณีห้างส่วนสามัญที่ไม่จดทะเบียนก็คือมาตราหนึ่งศูนย์สามแปด นะครับโดยทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็จะมีเงื่อนไขว่าจะละเมิดหรือไม่เนี่ยแตกต่างกัน คือ กรณีหนึ่งศูนย์สามแปดนะครับเขาบอกเลยว่าหุ้นส่วนที่ไปทำดุจเดียวกันและแข่งขันกับห้างนะครับคุณเนี่ยห้ามทำตรงนี้นะครับเพราะถ้าเกิดคุณทำตรงนี้แล้วเนี่ยถือว่าละเมิดเลยก็คือ ห้าม ห้ามไปเป็น หุ้นส่วนผู้จัดการ ห้ามไปเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการที่ห้างอื่นๆส่วนคุณจะไปทำเป็นหุ้นส่วนอื่นๆอะไรก็ได้ในตำแหน่งไหนก็ได้แต่ห้ามคุณไปเป็นหุ้นส่วนผู้จัดการเท่านั้นเองที่ถ้าเกิดคุณไปทำแล้วแล้วมันแข่งขันและดุจเดียวแล้วเนี่ยถือว่าคุณละเมิดนะครับห้างก็มีสิทธิ์ฟ้องเอาความเสียหายตรงนั้นกลับมาได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นหนึ่งศูนย์หกแปดเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ห้ามแบบนี้ครับหนึ่งศูนย์หกแปดบอกว่าทำได้ทุกอย่างเลยคือห้าม เป็นหุ้นส่วน แบบ ไม่จำกัดครับก็คือแบบไม่จำกัดความรับผิด เนี่ยนะฮะในมาตราหนึ่งศูนย์หกหกบอกว่าเมื่อคุณมาเป็นหุ้นส่วนแล้วนะคุณอาจจะไปทำดุจเดียวกันแข่งขันกับห้างได้นะครับทำอะไรก็ได้หมดแต่ถ้าเกิดคุณจะละเมิดก็คือ คุณเนี่ยไปเป็นหุ้นส่วนของห้างอื่นที่เป็นประเภทแบบไม่จำกัดความรับผิดเนี่ยแบบนี้เนี่ยห้างเดิมมีสิทธิ์ฟ้องเอาค่าความเสียหายได้นะครับคราวนี้คุณมาดูกันนะครับว่าถ้าเกิดในหจกเนี่ยแล้วหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดเนี่ยนะครับเขาไปทำการละเมิดคือเขาเนี่ยไปเปิดทำธุรกิจนะครับในในเรื่องที่เป็นดุจเดียวกันและแข่งขันกับห้าง เราจะใช้กฎหมายไหนดีเพราะว่ามันก็มีทั้งหนึ่งศูนย์หกหกและหนึ่งศูนย์สามแปด ลักษณะเดียวกันเลยครับให้เราไปที่มาตราที่เป็น ห้างส่วนสามัญที่จดทะเบียนก่อนดังนั้นกรณีที่จะดูละเมิดนะครับว่าจะใช้กฎหมายไหนก็ต้องไปดูที่ตรงนี้ครับ หนึ่งศูนย์ หกหก ครับ ก็คือจะรู้ว่าเขาละเมิดได้ก็ต่อเมื่อเขาไปเป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดกับห้างส่วนอื่นเท่านั้นนะครับ อื่นๆเขาทำแม้จะดุดเดียวกันแข่งขันก็ไม่ผิดนะครับนี่คือตัวอย่างที่ทำให้เห็นเปรียบเทียบนะครับว่าในลักษณะหลายๆลักษณะนะครับ ถ้าเราเจอโจทย์ที่เป็นห้างส่วนจำกัดเนี่ยแล้วจะต้องข้ามไปเอากฎหมายของห้างส่วนสามัญเนี่ยคุณก็จะต้องใช้ลักษณะแบบนี้นะครับ บางครั้ง ห้างส่วนสามัญจดทะเบียนไม่มีกฎหมายไว้ คุณก็ต้องข้ามไปถึงห้างส่วนสามัญไม่จดทะเบียน แต่ถ้ามันมีแล้วก็คุณก็ต้องหยุดเขาเรียกว่าหยุดตรงนี้ที่เธอก่อนนะฮะเนี่ย ต้องหยุดก่อนอย่างตรงเนี้ยเห็นไหมฮะก็มาหยุดตรงนี้ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็ต้องมาหยุดที่หนึ่งศูนย์หกหกก่อนนะครับ ไปไม่ถึงมาตราที่เป็นห้างส่วนสามัญไม่จดทะเบียน ตรงนี้ไม่ใช้นะครับ เพราะว่ามันมีของห้างส่วนสามัญจดทะเบียนแล้ว เราก็ไม่ต้องไปใช้กฎหมายที่เป็นของห้างส่วนสามัญไม่จดทะเบียนนะครับ